อะไรนะ จุดเกิด monster player level สิบสามเหรอ นายเป็น player ใช่ไหม player เหรอครับ ได้มานี่มานี่มานี่ นี่ไงเก็บ อี เอ็ก พี ก่อนมามาขอตัวสุดท้าย ขอตัวสุดท้ายก่อนจะเริ่มคลิป นี่ไงเราตุ้มสุดยอด เอาเลยครับ ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็มาเล่นเซิร์ฟเวอร์ SkyCraft กันนะครับผมก็เป็นแนวว้ายตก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 เบย เอาเลยครับผมก็กลับกันมาต่อเลยดีกว่าฮะต้องโดดมาตรงนี้นะครับลงไปในน้ำเลยทีเดียวเชียวนะครับพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะฮะแล้วก็ เกิดมาปุ๊บจะได้อะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะแต่ว่าเป็นว่ามันเกิดตรงเนี้ยปึ้งอ่าอันนี้ก็ให้ของผมไว้หมดแล้วนะครับผมจริงๆนี่จะถ่ายเมื่อ อาจจะถ่ายนานแล้วแหละแต่ว่าตอนนี้คอมแม่งเต็มไปถ่ายคลิปดองไว้เยอะเลยนะฮะ <laughs> เออนะผมก็เลยยังไม่ได้ถ่ายเนาะโอเคแต่ไม่เป็นไรครับ เอาแล้วแอดมินเขาเอาของให้เราไว้ในไหนวะเนี่ย ถ้าทับ R แล้วหลุดให้โหลด resource pack ได้จากหน้าเว็บกดที่ป้ายเลยครับอ่าฮะ ลองดูครับผมแป๊บหนึ่งปิดสแกนไวรัสก่อนนะครับเพื่อความแน่ใจ ก็เอาเลยครับผมสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งรอบครับผมก็เมื่อกี้นี่ถ่ายจากล็อบบี้ไปแล้วก็มาเริ่มตรงนี้เลยครับผมตรงนี้ก็เป็นนี่อย่างที่โหลด resource pack ครับผมทับ R เพื่อโหลดได้นะครับหรือว่าจะคลิกลิงก์โหลดตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะฮะโอเคอันนี้ก็เขียนเป็นป้าย SkyCraft เป็นบล็อกดินะฮะ Welcome to SkyCraft เซิร์ฟเวอร์ที่คุณกำลังเล่น MMO บวก Survivor ทำ quest แสนสนุก dungeon ที่น่าตื่นเต้น พี วี พี สุดมันนะฮะ ทับ R เพื่อโหลด resource pack ทับ spawn เมื่อกับทับ H เพื่อดูคำสั่งต่างๆ แล้วก็ความสามารถนะฮะ ว้าว มีอะไรบ้าง Golden Apple Teleport ไปยังจุดเกิดไอ้ที่กำหนด คำสั่งเกี่ยวกับ shop ขายของฮะ คำสั่งเกี่ยวกับเงินเพื่อน สร้างบ้าน เกี่ยวกับยศ farmer ครับ แต่ว่าตอนนี้เป็นยศอะไรวะเนี่ย วี ไอ พี อ่าอะไรวะเนี่ย เอส วี ไอ พี ครับผมก็อตฮะ S S V I P นะเมื่อกี้หมดอื่นๆ คำสั่ง spawn ฮะ ก็ประมาณนี้แล้วเรายศอะไรวะเนี่ยตอนนี้เป็นยศ player ธรรมดาโง่ๆตัวหนึ่งนะฮะ ซึ่งแอดมินสมัครตัวนี้ไว้ให้ผมว่าผมตัว R I T H ยี่สิบแปด ผมก็ไม่รู้ว่าต้องการอะไรเหมือนกันฮะ โอเค ช่างมันเถอะครับ แต่แอดมินบอกว่าเขา add point ผมในเว็บแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปซื้อของในเว็บกันด้วยนะฮะ แต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าจะถ่ายหรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะ แต่คิดว่าอาจจะถ่ายนะครับ อะไรวะ พอเดินมาหาแล้วแจกของเลยเหรออู้ใจดีจังนะคนนี้ ไม่ใช่คนหลอกกระต่ายเนี่ยแหละ โอเค เดินเข้ามาพรมแดงเพื่อรับ item อ๋อ ต้องเดินเข้าพรมแดงนะฮะ แล้วก็ หมวกหมวกผ้าเสื้อผ้ากางเกงผ้ารองเท้าผ้า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เป็นห้องแต่งตัวเลยเนี่ย SkyCraft in th นะฮะ in th yeah แล้วก็สุดยอดดาบหินสุดทนทานจริงเหรอ ใช้แป๊บเดียวก็พังแล้วไอ้บ้า จอบหินขวานหินฮะ อาหารที่เอามาเยอะๆเลยนะฮะ อันนี้นึกว่าแจกเพชรฟรีไม่ใช่นะครับผมคุณผู้ชม อันนี้เอาไว้จับสัตว์ได้นะครับ แล้วก็อะไรอีกดีล่ะ บอลหิมะเอาไว้ปาใส่ก็ได้นะอันนี้ ผมว่าเวลาจะมีตัวไหนมาใกล้ๆเราก็ปาใส่แม่งเลยนะครับ ป้ายทิ้ง item นะฮะ นี่อันนี้ อ่าโอเค สามารถทำป้ายแบบนี้ที่บ้านได้พิมพ์ตามป้ายเลยครับ Ender Chest ของเรา อันนี้คืออย่าง อะไรอะ Protection Stone Shop อ๋อ คือขาย Protect นะฮะ หรือว่าจะทับ Protect ก็ได้ Protect Pro เดี๋ยวนะ P R O เดี๋ยวนะ P O R N ไม่ใช่แล้วนั่นพรทุย Protect อ่า เป็นการซื้อได้นะฮะ สองหมื่นเลยวะ ตอนนี้มีเงินเท่าไหร่วะเนี่ย ห้าหมื่นห้าโคตรแพง มันนี่ มีศูนย์ balance ว่าแต่ฟากเลือกเพศของตัวคุณนะครับ เป็นเพศเกย์เนี่ยมันเป็นเพศชายดีป่าวะเด็ก หญิง ไม่บอกเป็นเป็นเด็กก็ได้เนาะอันนี้อ่าเราเป็นเด็กครับผมเด็กน่ารักน่ารักนะฮะโอเค อ่าโปรโมชั่นเดือนมกราคมครับผมก็ ห้าสิบทูหนึ่งบล็อกนะครับหนึ่งบล็อกอะไรพวกเนี้ย ร้อยห้าสิบหกบล็อกกับอีกสามบล็อกอ๋อเป็นเป็นกล่องครับผมเป็นกล่องนะฮะก็ สำหรับใครที่เติมเงินแล้วแบบว่าอยากได้ของดีกว่านี้ก็บอกนะผมมาจากช่อง Rivth ยี่แปดนะเว้ยเออผมดูมาในคลิปอย่างงู้นอย่างงี้เออผมผมรู้จัก Rivth ยี่แปดเพิ่มเพิ่มของให้ผมด้วยอะไรประมาณนี้ก็มากันได้นะฮะ เอาละอันนี้ Facebook Minecraft SkyCraft ติดต่อแอดมินนะฮะแนะนำนางแนะนำช่องทาง Facebook ตอบกลับไวมาก ถ้าใช้ตัวเกมเซิร์ฟเวอร์และ Resource Pack เซิร์ฟเวอร์ตัวเกมเซิร์ฟเวอร์จะช่วยภาษาไทยสละไม่ลอยลด lag สำหรับคอมเก่า Resource Server จะช่วยความสนุกสนานในการเล่นนะฮะ รู้มือไรโอเครู้แล้วตอนนี้แหละนะฮะ ปาบไม่ใช่รู้เมื่อไหร่นะมันถามว่ารู้หรือไม่นะประมาณนี้นะฮะ แต่จะมั่วมีอะไรไหมอันนี้คือ Market นะผมก็ สามารถมาซื้อของกันได้นะฮะแล้วใครมันบ้าเอาของแจกฟรีมาขาย หนึ่งพันมาเนี่ยฮะไอ้ไทซันเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวท้ายจะสั้นไปแล้วนะฮะเปลี่ยนหน้ากดเปลี่ยนหน้าได้ครับผมกด next page ตรงนี้ฮะอ่าประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะว่ามีเสียงช็อตหรือเปล่าครับผมแต่ว่าถ้าเกิดมีนี่ขออภัยด้วยนะฮะโอเคเสียงช็อตก็คิดว่าไม่น่าจะมีเนาะหรือว่ามีก็ขออภัยด้วยนะครับผม warp ไปสร้างบ้านนะฮะก็ warp sand warp wood warp นู่น warp นี่ อันนี้ warp ไปจับสัตว์เหรออันนี้ warp ไปไหนวะ อ๋อนี่คือเป็น trick เหรอใช่ไหมน่าจะใช่ครับผมอ๋อคือเป็น trick นะฮะออนไลน์ get item รับ item ฟรีทุกๆวันทุกชั่วโมงคลิกขวาที่ชาวบ้านตรงนี้ฮะ รับ item ฟรีสำหรับผู้เล่นใหม่ในยศเอ้ยสำหรับผู้เล่นในยศใต้นี้ ได้ยังอ่ะ จะกลับมารับได้อีกหกสิบนาทีฮะได้เลยมาได้กล่องนี้มาครับคุณผู้ชมกาชาออนไลน์เปิดเลยนะฮะตอนนี้ จะได้อะไรครับผมนะจะได้ทองหรือว่าเพชรหรืออะไรเอ้ย protect protect เอาดีเอาดีดีดี ไอ้มูลค่าสองหมื่นเลยนะครับคุณผู้ชมโอ้ใช้ได้ มูลค่าทั้งสองหมื่นบาท เอ้ยออกคือมารับได้หมดนี่เลยครับผมเพราะว่า แล้วเราค่อยมารับอีกทีก็ตอนนั้นเลยเอ้ยโชคดีโชคดีรับให้หมดเลยทีนี้ ยศ farmer ยศ farmer ไอ้ทับกาชาเพื่อใช้ item กาชา ฮะใช้เลย teleport ครับแล้วก็เข้ามาด้านในฮะ อ่าตอนนี้ผมกลายเป็นยศ farmer แล้ว อ่าเยี่ยมโอเคยศ farmer ทำอะไรได้บ้างครับผมก็เดี๋ยว spawn ดิทับ H เลยครับ เดี๋ยวทับ H ไม่ได้เหรอ ได้ดิครับยศ farmer ทำอะไรได้บ้าง ยศ farmer ทับ fly ได้ครับผมทับ back ได้ทับ ที พี ชื่อเพื่อนได้ฮะสร้างกิลด์ได้ด้วยสร้างกิลด์ไงวะ clan เหรอ ช่างมันเถอะโอเคเดี๋ยวคิวเอ้ยกิลด์ค่อยว่ากันนะฮะ H ก่อน clan ยังไงวะ เดี๋ยวเราก็เจอเองเนาะสุดยอดได้จากภายในเซิร์ฟเวอร์ห้าหมื่นบาทต่อวันเลยเหรอโอ้โหโคตรโคตรแพงทับ fly ได้โอ้สุดยอดทีนี้บินกันมันเลยทีเดียวเชียวนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเราค่อยไปหน้าเว็บ เปิดกล่องนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง เอาแล้วผมเรามาดูจากยศด้านล่างครับผมนะฮะนี่คือยศ วี ไอ พี ฮะ Super วี ไอ พี ครับผมแล้วก็ God ครับผมก็คือเรารับไม่ได้เนาะรับได้มาแค่นี้โอเคลองเปิดดูครับจะได้อะไรนะ อันนี้เป็นกาชาบล็อกอีกแล้วเปิดเลยนะฮะจะได้อะไรเดี๋ยวมาดูกันจริงๆนี่อยากได้แอปเปิลทองไม่ก็เพชรนะสักอย่างหนึ่งจะได้เอาไปขายเอ้ยมีโอกาสอยู่ เหล็กเอามาทำไมเอาไปขายได้นะฮะแม่งแต่ไม่อยากได้เลยอันนี้มีโอกาสอะไรได้บ้าง Eco Gift ได้เงินด้วยฮะแล้วก็ได้ protect diamond ขอเงินก็ได้อะ สักหมื่นสองหมื่นอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปนะฮะ เดี๋ยวเราดูกันว่าเราจะได้อะไร ได้เงินได้เงินได้เงินพันหนึ่งคุ้มไหมนี้ คุ้มไหมนี่เอาละครับเรามาดูต่อไปดีกว่าว่าจะได้อะไรนะฮะ มันนี่ห้าร้อย สองพันห้าก็ยังดีอันนี้ห้าร้อยโอเคนะครับกล่องนี้ก็ส่วนใหญ่จะได้เงินนะครับเพราะว่า เงินเนี่ยค่อนข้างจะเต็มกล่องเลยทีเดียวเชียวนะครับ เดี๋ยวห้าร้อยเหรอ ไอ้บ้า ห้าร้อยนี่ให้มาทำไมฮะเฮ้ยให้มาทำไมฮะให้มาทำไม ไม่เอาห้าร้อยไม่เอาเว้ย มาห้าร้อยไม่เอาห้าร้อยไม่เอาโอเค อันนี้อะไรวะอัดคลิปเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ SkyCraft และอัปโหลดลง YouTube และภายในชื่อคลิปต้องมีคำว่า SkyCraft in T H เข้า Facebook มากดถูกใจในเพจ Minecraft SkyCraft และส่งลิงก์คลิปมาในเพจ <coughs> ในแชทเพจหนึ่ง ไอ ดี ต่อหนึ่งสิทธิ์ครับ รับไอเทมตรงนี้เอ้ยรับไอเทมดังนี้ฉายา YouTube ยศ farmer สิบห้าวันกาชาบล็อกสิบบล็อกกาชาบล็อกสิบ point ห้าบล็อกนะฮะโอ้โหคุ้มเลยทีเดียวเชียวแค่ถ่ายคลิปลง YouTube เองนะฮะโอ้ง่ายอย่างนี้เลยล่ะ ทางเดินแห่งมิตรภาพนะผมเติมให้เส้นทางนี้มีแต่เอ้ยเส้นทางนี้จะมีข้อมูล quest คำสั่งนะฮะประมาณนี้อันนี้อะไรวะ อ๋อรับ อี เอ็กซ์ พี ฟรีเลยครับจัดไปวัยรุ่น ขอ enchant แป๊บหนึ่งนะเอ้ยมี lapis ป่ะวะ ไม่มีอ่ะไอ้บ้าเอ้ยแล้วจะ enchant อย่างไร แอดมินรู้หรือไรว่าเราไม่มีอ่า lapis นะฮะเฮ้ยเดี๋ยวเราไปไปท่องเว็บเลยดีไหมหรือว่าเราเจอนี่ก่อนดีกว่า อ่าเราเจอ cash shop นะฮะ อันนี้อะไรวะ ส่งข้อความถึงแอดมินเราไม่ส่งอ่ะอุ้ยโอ้โหดูมันถือดาบโคตรโหดไอ้ถือขวานดิ มองไงเป็นดาบวะเนี่ยสวัสดีครับ โอเคนะฮะแล้วก็อันนี้คือจุดอะไรครับ warp zone จุดรวม warp ครับผมโอเคเดี๋ยวค่อยไปฮะอันนี้คือป้ายเลยวะ ระบบสายอาชีพ skill change เลือกอาชีพครับเฮ้ยลองเปลี่ยนดูดิ skill change เลือกอาชีพได้ด้วยคุณผู้ชม ยศอะไรบ้างวะ มี การปรับตัวที่แตกต่างคือยศอะไรวะเป็นธนูเหรอ ต่อสู้ระยะประชิด อ๋อคือมันมันจะมีความอ่อนแอในการต่อสู้ระยะประชิดครับอันนี้คือยศ ไม่ใช่ยศนี่มันเป็นอาชีพนะฮะอาชีพนักธนูนะครับผมประมาณนี้แล้วเนี่ย อันนี้ swordsman ครับก็เป็นนักดาบอันเนี้ย มีความรวดเร็วคล่องตัวและการปะทะมีพิษการโจมตี ตีแล้วหนีเป็นเรื่องถนัดของอาชีพนี้อ๋อเป็นเหมือนโจรนะฮะอันนี้คือสายเวทประมาณนี้ครับ แล้วเนี่ย Fire Mage แต่เน้นด้วยการใช้ไฟก็คือเป็นเหมือนว่าเหมือนแบบว่าพ่อมดไฟอะไรอย่างนี้นะฮะเนี่ย นักรบที่มีความคงทนมากที่สุดนะผมชอบการดื่มด่ำกับความเสียหายจำนวนมากคือเป็นตัวอะไรที่ถึกไงอันนี้ แวมไพร์ครับผม ปีศาจที่มีความน่ากลัวกับความลึกลับของการฟื้นฟูและโจมตีแบบลับๆนะฮะเอ้ยอันนี้น่าสนใจแวมไพร์จัดเลย จัดเลย มีอยู่ทุกที่แล้วเราจะเป็นยังไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วจะเป็นยังไงวะเนี่ย หาได้จากการฆ่า monster player ใหม่จะเล่นได้แค่ดาบธนูขวานสำหรับอ๋อคือได้แค่ดาบธนูขวานนะฮะสามารถทำ quest เพิ่มอาชีพได้หาได้จากการลง dungeon ตี monster หาได้จากการฆ่า monster ทุกชนิดหน้าที่ใช้ในการ up skill skill ความเชี่ยวชาญโอเคก็ part นี้ไม่เป็นไรครับผมแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปไอ้นี่ shop เลยดีกว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าเว็บแล้วกันฮะถ้าเกิดไม่ได้ถ่ายก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะจ๊ะจุ๊บๆโอเคได้ของมาแล้วเว้ยโคตรเยอะนะฮะอันไหนก็ไม่รู้อันนี้ทิ้งไม่ได้เดี๋ยวผมขอกลับไปทิ้งของแป๊บนึงนะครับกลับทางเดิมกลับหลุมก่อนแป๊บนึงเฮ้ยบินได้ก็บินดิครับรออะไร เอาละคุณผู้ชมครับผมได้ของมาประมาณนี้ผมนะฮะต้องไปเอาไปแลกก่อนนะครับหนังสือแลกอาวุธพัน point นี่ครับประมาณนี้พัน point นะฮะแล้วก็ตอนนี้เป็นยศ god แล้วดูนี่เอาเดี๋ยวดูไหนวะอันนี้ก็ได้นี่เป็นไงยศ god เรียบร้อยแล้วนะครับโอเค dungeon เดี๋ยวค่อยลงเราต้องทับ top up ก่อนฮะนี่ top up ปึ๊บ warp แล้ว teleport กดปุ่มเพื่อรับลิงก์เติมเงินเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแลกของเติมเงินตรงไหนในนี้ปะ ข้อมูลกาชาอ๋อแล้วแลกของเติมเงินตรงไหนครับเนี่ย อาวุธร้อย point อาวุธพัน point อ่ะอันนี้นะฮะ ดาบปะ อาวุธพัน point sword ได้แล้วครับ อันนี้ อันนี้มาโอเค อ๋อคือมันแบบว่าแลกอะไรก็ได้ใช่ไหมนะฮะน่าจะแลกอะไรก็ได้นะคิดว่า อ่าครบแล้วเว้ยสี่อย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีอันนี้ด้วยเหรอ มีอัปเกรดด้วยเหรอ โอ้โหมันมีโหดกว่าเราอีกครับผมแต่ว่าเดี๋ยวค่อยอัพแล้วกันขี้เกียจเข้าไปแล้วนะฮะปิด Google Chrome ไปแล้วด้วยซื้อหินออฟหมวดพิเศษ อืม อ๋อห้าสิบบาทนะโอเค อันนี้อะไรวะหนังสือแลก item เติมเงินห้าร้อยแล้วเราจะแลกชุดตรงไหนวะเนี่ยชุดอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้นะครับชุดเกราะห้าร้อย point เออเราชุดเกราะห้าร้อยนี่หว่าลืมไปนะครับก็มาแลกเลยฮะ อันแรกเป็น Diamond Helmet Diamond Helmet Diamond Chestplate Diamond Legging แล้วก็ อ่า Diamond Boot การหลบหลีกโอ้โหบวกเยอะมากคุณผู้ชมกากากทิ้งไปเลยนะฮะอันนี้ ไม่สนใจแน่นอนตอนนี้อ่าเรียบร้อย โคตรเทพบอกเลยนะฮะแต่ว่ามีธนูแต่ไม่มีลูกธนูเว้ยโคตรจนนะอันนี้ก็เป็น cash shop ครับผมก็สามารถมาดูกันได้นะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะทำการกลับ spawn ก่อนโดยการบินกลับอย่างนี้นะฮะอ่าประมาณนี้เฮ้ย map เขาทำสวยดีนะผมว่า ตอนนี้เราเป็นยศก่อนแล้วเราเปลี่ยนอาชีพได้ไหม ลองดูลองดูฮะ อ่า challenge ป่ะ เดี๋ยวอ๋อ skill ใช้เอ้ skill change นะฮะ change ไม่ใช่ challenge นะฮะ skill change แวมไพร์เอ้ยได้แล้วเว้ยเป็นแวมไพร์ นะครับตอนนี้เป็นแวมไพร์แล้วฮะแล้วมันมีข้อดียังไงวะ หยุดทำทำซ้ำจากตัวคุณ แล้วมันใช้พวก skill แวมไพร์ยังไงวะเดี๋ยวเราต้องไปเรียนรู้ก่อนนะฮะตอนนี้เป็นแวมไพร์เรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชม ก็ ลง dungeon เลยดีไหมเนี่ยลองลงแว็บไปดูหน่อยแล้วกันนะว่าเป็นยังไงบ้าง ดินแดนแห่งโลก dungeon ทางเข้าสู่โลก dungeon ภายในเซิร์ฟเวอร์ ผมว่ามันต้องเป็นดันใหญ่ๆแน่เลยนะครับเราต้องอ่าเดินดูรถ spawn ไว้ทั่วๆก่อนนะผมว่ามีอะไรบ้าง ห้องซ้ายและขวาเป็นห้องบอกความสามารถอาชีพอ๋อเป็นห้องบอกความสามารถนะฮะ อาชีพธนูอาชีพ นักแฮงอ๋อโดดเด่นอ๋อนี่พวกถึกไงอันนี้พวกถึกครับผมแต่ว่าเราไม่สนใจอันนี้เป็นพวกแบบว่าเด็กใหม่ไม่ได้เติมเงินไงไม่ได้เป็นเทพทูผมเป็นเทพทูครับผมนะฮะโดยที่เอาเงินแอดมินมานะฮะไม่ใช่แล้วโอเค อ่าแวมไพร์นี้ครับมี skill ทำให้หน้ามืดใช้ดาบขวานเป็นอาวุธ status ที่ควรเน้น strength intelligence นะครับ เลือกอาชีพนี้พิมพ์ skill change อาชีพนี้ต้องทำ quest หรือเติมซื้อยศถึงจะเล่นได้นะครับก็คือสำหรับคนที่ อ่าขี้เกียจขี้เกียจทำ quest ก็สามารถมาเติมเงินกันได้ผมแล้ว skill ใช้ยังไงวะ skill เดี๋ยวเราต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยนะเนี่ย skill change ก็ได้ครับลองพิมพ์ดูอีกรอบหนึ่งครับ change S H G A N E เดี๋ยวนะ พิมพ์ผิดนี่หว่ากำโทษอ่าประมาณนี้ครับผมแล้ว ถ้าเราจะเรียกคำสั่งไงวะเนี่ย อืมประมาณนี้เปิดหน้าต่างอัพ Mastery ของคุณเดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับ skill Mastery ปึ๊บช่างแม่งเหอะนะครับช่างมันนะฮะ Mastery ถูกพิมพ์ถูกป่าวะเนี่ย ก็ถูกนี่ใช่ไหม ช่างมันแล้วกันฮะโอเค ทางเดินขวาไปสู่จุดรวมคำสั่งที่สามารถใช้ได้ในเซิร์ฟเวอร์ทางเดินซ้ายไปดู quest เพิ่มอาชีพและ quest อื่นๆฮะเราลองพาไปดูดีกว่าว่า quest เพิ่มอาชีพนี่ต้องทำอย่างไรบ้างฮะ Hint off โอ้คือเป็นการอัพดาบนะฮะอันนี้อ๋อประมาณนี้นั่นเองนะฮะก็สามารถมาอัพคงอัพของกันได้คุณผู้ชมตรงนี้เลยนะฮะ วิธีการอัพก็ถามว่าอัพอย่างไรนะครับผมก็คือคุณต้องมีของนั้นก่อนแล้วก็มาคลิกป่ะวะ ไม่รู้แหละดูเอาเองแล้วกัน <laughs> โอเคขอโทษด้วยครับผม Quest farmer ยศ farmer จะสามารถบินได้ใช้เงิน ห้าหมื่น ต่อวันในการซื้อยศให้ตายเธอโคตรแพงนะฮะโคตรแพงบอกเลยว่าเติมเงินซื้อกว่าเฮ้ยซื้อคุ้มกว่าเยอะนะฮะ <laughs> ขายของอย่างเดียวเลยอันนี้เป็น cash shop นะครับ แล้วอันนี้ล่ะคืออะไรคืออะไรคืออะไร กาชา home นะครับกาชานี่ไม่ใช่กัญชานะฮะอย่าเข้าใจผิดนะ โอเคอันนี้คือ ทางเดิน quest ทางเดิน quest ครับผมเพื่อทำ quest ต่างๆฮะก็คือตรงนี้เป็นจุดศูนย์รวม quest เลยนะครับ วันนี้จะ quest เพิ่มอาชีพขั้นสิบสามนะครับซึ่งแม่งทำโคตรยาก จริงๆนะฮะ ทำยากจริงๆครับผมคุณผู้ชม คลิกขวาที่เพิ่ม quest คุณต้องมีนี่ขั้นสุดท้ายก่อนฮะคุณต้องมีอันนี้ อันนี้นะฮะขั้นสิบหก ขั้นสุดท้ายยังวะ quest เพิ่มอาชีพสาม อ๋อต้องทำนี้ด้วยนะฮะนี่อันนี้ แล้วเนี่ยได้อะไรวะสุดท้ายได้เป็นไอ้นั่นปะ หรือว่าอันนี้ก็ได้แล้ววะอันนี้น่าจะได้แล้วนะครับหรือว่าต้องมาทำอะไรตรงนี้อีกอะ อ๋อไม่ใช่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 คุณต้องเอานั้นมาผสมกันครับ เอาอันเนี้ยมาผสมกับอันนี้นะครับแล้วก็ผสมกับทองครับผมคุณจะได้อันนี้มาฮะแล้วก็ทำ quest ต่อไปเรื่อยๆครับผมนะฮะประมาณนี้ ก็คือถ้าเกิดคุณไม่อยากเติมอ่ะคุณก็ต้องขยันเว้ยการเล่นเซิร์ฟเวอร์แบบแนวเนี้ยถ้าเกิดคุณไม่อยากเติมก็ขยันนะฮะเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นระบบอะไรที่เจ๋งมากครับผมแล้วก็อัปเดตระบบอยู่เรื่อยๆอย่างแน่นอนเลยครับผมคลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงนะเพราะว่าเนื้อหาค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็เข้าใจง่ายด้วยไม่ยากนะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะสามารถมาเรียนรู้กันได้ภายในเซิร์ฟเวอร์กันเลยทีเดียวเชียวนะครับโอเคอันนี้ผมไม่ได้ฟังแอดมินอ่านหรือว่าบ่นให้ผมฟังเลยนะอันนี้ก็มาด้นสดเลยทีเดียวเชียวนะบางอย่างถ้าเกิดเรามาเล่นเซิร์ฟเวอร์แนวนี้แล้วเราไม่รู้เว้ยสามารถถามคนในเซิร์ฟเวอร์ได้เช่น เอ้ยเดินยังไงวะไม่ใช่นะนี้ไม่ต้องถามนะฮะเพราะว่า ถ้าเกิดคนมึงถามอันนี้นี่คุณคุณมึงโดนตบแน่นอนเว้ยนะประมาณนี้ประมาณนี้ วิธีลง orb ในพิเศษ ในในพิเศษในอะไรวะคืออย่าง วัตถุดิบในการทำชุดอาวุธครับ อ๋อเย่ ชุดอาวุธเหรอ แอดมินบอกว่าเซิร์ฟเวอร์นี้แม่งเน้น MMO บวก Survivor ผมดูแล้วแม่งเหมือนแบบว่า MMO แบบเต็มตัวมากๆอะคุณผู้ชม ไม่น่าใช่ Survivor ด้วยนะฮะนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นป้ายอะไรไม่รู้นะครับเป็นเหมือนกระดานอะไรสักอย่างอย่าไปสนใจเลยโอเคเราไปลง dungeon กันดีกว่าครับคุณผู้ชม ไปกันเลยแต่หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าโอ้โหทำไมเวลาคุณริวพูดแล้วเนี่ยบางทีคุณเงียบไปครับผมก็คืออ่าบางทีผมต้องกลืนน้ำลายนะครับผมเพราะว่าเจ็บคอมากๆเลยตอนนี้นะฮะก็ต้องเข้าใจกันด้วยนิดนึงเนาะเออประมาณนี้นะฮะลง dungeon กันดีกว่าเว้ยเจอหัวอะไรไม่รู้ โดดเหยียบเอาเลิกก็ใช้นี่นะโอเค let's go dude เดี๋ยวนะ อันนั้นอะไรไปนะ ช่างมันเถอะเอาเป็นว่าลง dungeon ดีกว่าครับ อยากได้ลูกธนูอ่ะมีใครมีบ้างไหม มีใครมีบ้างฮะ มีใครมีบ้าง ดินแดนแห่งโลก dungeon เข้าไปเลยครับไม่ต้องอ่านอะไรมากมายเพราะว่าอ่านไปแล้ว Anti World การสร้างปาร์ตี้ครับผม skill party create นะครับ create นะครับ โอ้ก็ประมาณนี้คำสั่งต่างๆปาร์ตี้ช่วยให้ได้ครับ อี เอ็กซ์ พี โซมากขึ้นอ๋อคือช่วยให้ได้รับ ได้รับหรือได้ครับได้รับ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็โซมากขึ้นแต่ไม่แชร์ อี เอ็กซ์ พี นะฮะก็คือคุณต้องคุณต้องตีเองนะ แบบต่างคนต่างตีอ่ะมันจะได้แบบว่าไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี น้อยผมแต่ว่าคุณต้องแย่งกันตีเอานะฮะ quest ขวานแห่งความหวังฮะ ตรงนี้ก็มี quest แต่เนี่ย ไม่น่าเชื่อแต่ขอดูก่อนว่ามีเสียงช็อตเปล่าถ้ามีนี่ร้องไห้เลยเนี่ยไอ้ผมเพิ่งสังเกตดาบข้างๆดูดิครับผมคุณผู้ชมคุณผู้ชมครับดูดาบข้างๆผมครับ มันแบบมันเด้งขึ้นเด้งลงไม่รู้ว่าเพื่ออะไรนะอันนี้โอเคก็ การสร้างปาร์ตี้เนี่ยอ่านไปแล้ว แผนที่เดินทางกดที่ป้ายอ๋อสามารถดูแผนที่กันได้นะครับคลิกขวาที่ป้ายเพื่อซ่อม item ทั้งตัวฟรีเหรอ เจ๋งมาก โคตรคุ้ม แล้วอะไรมันรออยู่เอ้ยดาบเหมือนเราเลยนี่ไงดาบเหมือนเราเลยเอาละครับผมก็ quest ดาบเป็นความสำเร็จนะฮะก็สามารถมาทำกันได้ถ้าผมนี่รวยมากครับผมเป็นคนที่หล่อและรวยมากนะฮะก็เลยอ่าไม่ต้องทำ quest นะฮะ มีไอตัวจิ๋วด้วย quest กางเกงรองเท้า อืม สรุปเป็นกางเกงหรือรองเท้าครับโอเค อ่ารองเท้าแห่งความสำเร็จครับ รองเท้าแห่งความหวัง อ๋อก็จะมีชุดมีอะไรให้แบบว่าให้ทำ quest กันนะฮะสำหรับคนที่อ้าว ชิปและ skill status อ๋อสามารถดู skill กันได้เอ้ย up ได้ด้วยเหรอเจ๋งว่ะ strength หนึ่งครับผมแล้วเรามีเท่าไหร่วะเนี่ย มีอีกหนึ่งครับ ต้อง up intelligence ด้วยนี่ intelligence มีวะ นี่ up อันนี้ด้วยครับผมเขาเน้นเขาบอกอยู่ครับว่าเน้นอันนี้นะฮะแล้วก็อันเนี้ย จุดเกิดอะไรวะจุดเกิด monster จอมโจรขโมยม้าเลเวลหนึ่งอ๋อมีบอกอย่างนี้เหรอครับอุ้ยสุดยอดเซิร์ฟเวอร์นี้ที่มันเซิร์ฟเวอร์ mod ชัดๆผมว่า ให้ตายเหอะ โอ้โหโคตรเจ๋งอ่ะโอ้โหคือมีสัญลักษณ์อย่างนี้ด้วยนะฮะ อ๋อนี่คือเป็นแผนที่แล้วทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินรูปมันหายไปไหนแอดมิน แม่งมีอยู่แค่นี้แล้วจะดูยังไงก็สามารถเข้าไปดูกันในเว็บได้นะฮะ monster level สามเอ็ดถึงสี่สิบอ๋อคือ มันจะบอกเป็นจุดจุดไปให้ผมว่าอ่าอันไหนเลเวลเท่าไหร่อะไรยังไงประมาณนี้คุณผู้ชมก็สามารถเข้ามาดู quest กันในนี้ได้ครับผมก็ผมอาจจะพาเดินดูไม่หมดนะฮะเนื่องจากอ่าเวลาเรามีจำกัดด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็ อยากให้รู้อ่ะเอออยากให้มาลองดูว่าผมว่าเซิร์ฟเวอร์นี้นี่เป็นยังไงครับผมมาลองเล่นกันดูฮะ นี่จอมโจรขโมยม้าเหรอฮะ บอกว่าอยากขโมยมันเป็นเด็กไม่ดีใช่ไหมฮะ แล้วก็สามารถมาตี อี เอ็กซ์ พี ได้ เอ้ยไม่ใช่ดิมาตีเพื่อเก็บ อี เอ็กซ์ พี อุ้ย อ่ามี skill มี skill แต่ทำอะไรเราไม่เข้านะฮะ อยากขโมยม้าแถวนี้ อุ้ยมีอาหาร drop ด้วยเหรอสุดยอดเจ๋งอะ หนังของกระต่ายบ้าคลั่ง อืมอืมแล้วเอ้ยหรือเป็น skill เราวะ อ่าเป็น skill ครับผมโอเคนะฮะน่าจะเป็น skill ของเรานะเฮ้ยเลิกจะบอกมีกล่อง drop ด้วยเหรอเฮ้ยเจ๋งว่ะ อ๋อคือตามนี้ก็จะมีพวกกล่องต่างๆ drop อยู่ครับผมโอเค อันนี้อะไรวะ อ๋อคือแบบเหมือนให้เราผจญภัยอะไรประมาณนี้ป่ะ โอ้ โคตรเทพ เฮ้ยเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์อะไรที่เจ๋งมากๆเลยครับผมเนี่ยโอ้โหโคตรสุดยอดอะจริง สุดยอดจับเฟียวเยี่ยวราด อันนี้ทำให้เราตีแรงขึ้นนะผมแต่ว่าเราไม่เอาฮะเนื่องจากเราเทพอยู่แล้วนะ โอเคประมาณนี้เดี๋ยว เสียงอะไรใครตีกันครับเอาออกไปได้ What the fuck มีคนมาไว้ตีคนได้ป่าวะ เอาดิเอาดิไฟเปล่าไฟเปล่า เออเออตกน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นไงขึ้นทางนี้ป่ะน่าจะขึ้นทางนี้นะโอเคเราขึ้นไปก่อนนะครับผมโอเค let's go dude ขึ้นได้ไหมขอให้ขึ้นได้นะ เอาเราไว้ขึ้นได้นะฮะแล้วก็จะเดินไปทางไปเอ้ยเดินทางไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูนิดนึงนะแล้วก็เป็นการแบบยั่วน้ำลายเส้นทางข้างหน้ามีแต่ความว่างเปล่าว่างเป้าไม่แนะนำให้ไปจะเสียเวลาฟรี จริงเหรอ อุ๊ยอุ๊ย เป็นยังไงนะครับ บางอาจมันกัดผมมันจริงเหรอวะ อยากลองไปดูเนี่ย แต่ว่าไม่พาไปหรอกนะฮะคุณผู้ชมอยากรู้ไปดูเอาเองแล้วกันว่าตรงนี้นี่มีอะไรหรือเปล่าผมแล้วก็มาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะฮะ เอาเวลากระต่ายบ้าคลั่งนะครับเลเวลสามเหรอจ๊ะ โอเคเราก็เดินตามทางนี้ไปเรื่อยๆก็ได้ครับผมก็อาจจะเจอสิ่งที่เราต้องการนะครับอ่าวันนี้ อะไรวะวัววัววัวบ้าวัวป่าติดโรค โรคเอดส์เหรอจ๊ะลูกรัก โรคอะไรครับ เออเออเออ skill ไม่ติดวะนี่ไงนี่ไงแล้วนี่ตูมเลยนะฮะ ใช้ขวานด้วยใช่ไหมเอาขวานเราไม่ได้เอามาเหรออยู่นี่อยู่นี่แอ๊กแอ๊ก เยอะเยอะ อันนี้ damage เท่าไหร่ครับ โอ้โหพันเก้าถึงพันห้าร้อยเก้าเลยเหรอ ทำอะไรเราไม่ได้หรอกนะฮะทำอะไรเราไม่ได้หรอก บอกเราไม่เชื่อเอ้ยทำอะไรเราไม่ได้หรอกนะฮะอุ้ยได้ อี เอ็กซ์ พี ตั้งเยอะตอนนี้เลเวลสองอยู่เลยอ่ะ นึกว่าได้เยอะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้เราเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบสองเอาไม่ใช่นั่น N A E X P Enchant นะครับโอเคติดไฟซะแล้ว เอ้ยอันนี้หมีเหรอเอ้ยมีมี monster เป็น เอ็น พี ซี อย่างนี้ด้วยเหรอ เฮ้ยเจ๋งว่ะคุณผู้ชม จุดเกิด monster หมีครับโอ้โหนี่มันอย่างกับเซิร์ฟเวอร์ mod นะฮะคุณผู้ชมเจ๋งว่ะโคตรเจ๋งเลยฮะ ได้มาดิครับมาเลยมาเลย come on guys come on guys โอเคสำหรับคนที่อยากจะมาเจอผมในเซิร์ฟเวอร์นี้ก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ มาทักทายกันได้นะจ๊ะโอเคพาเดินดูอีกสักนิดนึงก่อนก่อนที่เราจะจบคลิปกันนะครับผมอ่ะไปกันเลยอาณานี่ก็จะเป็น player นะครับผม player นี่จะโหดขนาดไหนเรามาดูกันเลยดีกว่า player นี่มันคนป่าคนป่าซาไกเหรอคนป่าซาไกเหรอฮะ เป็นคนป่าซาไกเหรอเลเวลเราสูงขึ้นเรื่อยๆเลยครับผมอยากจะพาคุณผู้ชมไปดูพวก monster level เยอะๆนะฮะเยอะๆอ่ะเออเดี๋ยวจะพาไปดูว่าผมว่า มันจะโหดขนาดไหนเออไปทางไหนดีวะทางนี้ก็ได้ เลเวลเก้า อี เอ็กซ์ พี ยี่สิบหก player player สองเหรอเออมาเลยมาพร้อมแล้วมา ใช้มือตีก็ได้ตีตี ช่างแม่งตีอย่างนี้ได้อ๋อเลือดมันสองร้อยคือเขาจะกำหนดเลือดอยู่ว่าผมว่าเลือดมันมีเท่าไหร่อะไรยังไงประมาณนี้นะฮะ ได้ข่าวว่าโหดมากเหรอ โหดมากเหรอครับ โหดมากเหรอ player ถือดาบมีดาบด้วยเหรอมีดาบด้วยเหรอมีดาบด้วยเลยครับ แม่อุ๊ย player มันแต่งตัวอะไรของมันไม่ได้แต่ละตัวบางตัวก็แต่งตัวดีดูดีนะฮะคุณผู้ชม อุ๊ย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 เจ็บนะเจ็บนะ อย่าทำรุนแรงไอ้น้องรัก ใครทำเอาบ่ เอาบ่ฮะเลเวลเก้าโอ้กากมากโอเคไปดีกว่าครับผมคุณผู้ชมตอนนี้มันก็ยังกากไปนะครับโอเคไปจุดอื่นกันดีกว่าฮะเลเวลสิบหมึกนรก หมึกนรกเป็นไงปะต้องลองดูต้องลองดู ไหนหมึกนรกไหนครับ ผมชอบไอ resource pack ไอ้ไม่ใช่ดิไอ plugin เนี้ยแม่งเท่ดีอะคุณผู้ชม แม่งเจ๋งโคตรเจ๋งเลยโคตรเจ๋งเลยทำยังไงวะ creeper มี creeper ด้วยเหรอฮะ ไหนขอดู creeper ด้วยว่าจะโหดขนาดไหนอยากรู้นะฮะ กินอันนี้ก่อน รอมันเกิดฮะ เราอยากให้มอนตัวไหนเกิดก็เดินไปใกล้ๆกรงเกิดมันนะฮะเดี๋ยวมันก็เกิดให้ดูนะครับ รอก่อนรอก่อนนี่เหรอ นี่เหรอ creeper นี่เหรอที่เขาล่ำลือนะฮะ นี่มันแคสเปอร์ผีน้อยปะเนี่ยโอเคไม่ใช่ใช่ไหมโอเคเลเวลเจ็ดเลยครับ Intelligence เดี๋ยวเดี๋ยวคงต้องอัพ Intelligence นะฮะ skill status ต่อ อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาเขาเน้นอะไรวะเนี่ยจำได้แค่ Intelligence นะครับ อ่าอันเนี้ยคืออะไรวะ เลือดเหรอ ใช่ปะ คือมันอัพอะไรผมก็ไม่แน่ใจสักเท่าไหร่นะฮะอันนี้ เลเวลสิบสามแล้วโอเคช่างมันเถอะนะครับ แกะเวทมนต์โอเคเดี๋ยวก็อันนี้อาจจะเป็นที่สุดท้ายที่เราจะมาตรงนี้แล้วนะครับผมโอเคแกะเวทมนต์ในขอลองนี้ว่าจะเวทมนต์ขนาดไหน ได้ใส่แว่นด้วยเหรอวิ่งโคตรไวอะคุณผู้ชม แม่งอย่างไวอะครับโอเคก็ สำหรับเซิร์ฟเวอร์ SkyCraft ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมสำหรับคนที่สนใจเข้ามาเล่นกันได้ผมผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างเลยนะครับผมทั้ง ไอ พี ทั้งเว็บไซต์อะไรประมาณนี้นะฮะก็มาเล่นกันได้สำหรับวันนี้ผมไม่มีอะไรแล้วผมไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีสวีดัสครับผมไปละไปจ้าเฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมผมมีเหมือนเหมือนมี skill ไว้เดี๋ยวคอยดูนะถ้าเกิดเรากดถอยหลังแล้วเวลามันตีนี่คือเราจะหลบได้คุณผู้ชมดูนะฮะเห็นปะเอ้า ไม่ได้ป่ะนี่รอนี้ดูเอ้ยหลบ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 เออหลบได้แล้วเราต้องเดินถอยหลังครับผมโอ้โหเซิร์ฟเวอร์นี้แม่งเจ๋งมากเดี๋ยว part หน้านี่อาจจะมีเซิร์ฟเวอร์นี้อีกนะก็มาดูกันได้นะครับผมไปต่อไปจ้านี่นะไปเลย